สวัสดีค่ะ เพชรแสงตะวัน ABG มาแล้วจ้า สวัสดี FC แฟนคลับสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ สวัสดี FC แฟนคลับน้องอุ๋งอิ๋งนะคะ สำหรับคลิปนี้ก็สิมาเว้าเรื่องราวของอีหล่าน้อยอุ๋งอิ๋ง เซอร์ไพรส์วันเกิดน้องลำแพนนะคะ สรุปแล้วก็คือบอสโจนะคะ เพิ่นได้มีลูกสาวสามคน คนโตก็คือน้องอุ๋งอิ๋งแม่นบ่คะ คนรองก็คือน้องลำเพลิน คนล่าสุดน้องหล้าก็คือน้องลำแพนนั่นเองนะคะ สำหรับน้องลำแพนก็คือครบรอบ 2 ปีเต็มเป๊ะนะคะ เพิ่นได้ 2 ขวบเนาะพี่น้องเนาะ 2 ขวบนี่ก็เป็นเจ้าของรถแห่แล้วเด้พี่น้อง เจ้าของรถแห่หน่วย 2 เจ้าของรถแห่หน่วย 1 ก็คือน้องลำเพลินนั่นเองนะคะ คาดว่าน่าจะ <laughs> อนาคตสิมีรถแห่หน่วย 3 หรือไม่นะคะ ก็เพราะว่ายังมีน้องอุ๋งอิ๋งอยู่ อุ๋งอิ๋งนี่ก็คือคงสิเป็นเรื่องราวของการวงใหญ่เนาะพี่น้องเนาะ เพราะว่าชัดเจน ถือว่าเป็นศูนย์หน้าของสาวน้อยเพชรบ้านแพงนะคะ ซึ่งก็คือศูนย์หน้าของวงใหญ่นั่นเองนะคะ ซึ่งต่อไปก็สิมีสาวน้อยเพชรบ้านแพง 2 เด้ สาวน้อยลำเพลินโชว์ แม่นบ่คะ สำหรับมื้อคืนนี้ก็เป็นเรื่องราวของการเซอร์ไพรส์วันเกิดน้องนะคะ แต่ก็เป็นเรื่องราวที่อีหล่าน้อยไอเนาะพี่น้องเนาะ ก็เลยบ่ได้อยู่นำน้องโดนนั่นเองนะคะ ก็ถือว่าเป็นการชื่นชมยินดีกับเรื่องราวของครบรอบวันเกิด 2 ขวบของน้องนั่นเอง อย่าลืมเด้อว่าลูกไก่ตีพี่น้อง ว่าแต่ขึ้นเวทีนำเอื้อยนี่ เปิ้นก็จัดหนักจัดเต็มคือกันเด้ น้อยๆ นั่นก็เลย ส่ายดากส่ายก้นนี่สุดๆ เลยเด้อพี่น้องเด้อ ห่าลางมื้อก็แต่งชุดเพชรบ่ได้ขึ้นเนาะ แต่งชุดหมอลำน้อยบ่ได้ขึ้นนะ บอกได้ว่าสุดๆ เด้อนั่น เอิ้นว่าลูกไก่ตีก็ว่าได้เด้ บ่ปากเด้น้องลำแพนน่ะนะ บ่ใคร่เว้าดอก หน้านิ่งๆ แต่ว่าบอกเลยว่า คันเวลาได้ขึ้นเวทีปุ๊บ ว่าแต่วางลงนี่นำโลดเด้ <laughs> คอยติดตามรับชมเด้อพี่น้องเด้อ แอดเพ็ญก็บ่ได้มีภาพมาให้เบิ่ง มีแต่ภาพตัวเล็กๆ ขึ้นเวทีซื่อๆ เนาะพี่น้องนะ หากว่ามีโอกาสก็จั่งค่อยได้รับชมกันเนาะพี่น้อง ตอนนี้บอกเลยว่า อายุครบ 2 ขวบแล้วนะคะ ความหมายก็คือนี่แหละ คืออนาคตของสาวน้อยเพชรบ้านแพง นี่ล่ะ คือบอกเลยว่าฝากไว้กับสามสาวนี่ล่ะเนาะพี่น้อง เรื่องราวของบอสโจได้ตัดสินใจรับอีหล่าน้อยมาเป็นลูกบุญธรรมตั้งแต่แม่มื้อเข้ามาเลย ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวของบุญกุศลหนุนนำเนาะพี่น้องเนาะ เฮ็ดให้อีหล่าน้อยได้มาถึงมื้อนี้ ก็เพราะว่าบอสโจเพิ่นเห็นแล้วว่า เพิ่นจะปั้นศูนย์หน้าอย่างชัดเจน ซึ่งน้องเองก็มีคุณสมบัติครบถ้วน บ่ว่าจะเป็นสุ้มเสียง บ่ว่าจะเป็นวิสัยทัศน์ บ่ว่าจะเป็นกิริยาท่าทาง บอสโจเพิ่นเบิ่งแล้ว เพิ่นว่าใช่ เพิ่นจึงค่อยตัดสินใจตรงนี้เนาะพี่น้องเนาะ บ่ว่าจะเป็นเรื่องราวของเทพประทานมาให้ หรือจั่งใดก็ตามแต่ นี่คือการตัดสินใจของหัวหน้าวง การตัดสินใจของบอสโจนะคะ ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่ชัดเจนเด่นชัดนะคะ ย่างก้าวมาฮอดในเวลาประมาณเกือบจะ 1 ปีเต็มแล้วนะคะ ถือว่าอยู่ในระหว่างปีเต็มพอดีละไปเนาะ เข้ามาแต่เดือนมกรา ตอนนี้ก็คือเดือนธันวาคมนะคะ ก็ถือว่าเป็นการครบรอบ 1 ปีก็แล้วกันนะคะ สำหรับเรื่องราวข่าวสารของอีหล่าน้อยตรงนี้นะคะ มื้อนี้เพิ่นก็มาเซอร์ไพรส์น้องนะคะ น้องก็เป็นตาฮักตาแพงเนาะพี่น้องเนาะ ลูกของบอสโจทั้งสามคน ก็ถือว่าเป็นกำลังสำคัญในมื้ออนาคต มื้อทางหน้าอีหล่าน้อยก็ได้เว้าประกาศไปแล้วว่าจะบ่ถิ่มวง จะอยู่กับวงตลอดไป นั่นหมายความว่าก็คือสิอยู่บริหารคู่กันกับพ่อนี่ล่ะ อยู่ดูแลคู่กันกับน้องนี่ล่ะนะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวที่น่าชื่นชมยินดีเนาะ เมื่อคืนนี้ก็เป็นเรื่องราวของการครบรอบ 2 ขวบของน้องคนเล็กนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ นี่ก็ถือว่าเป็นเรื่องราวมาเว้าให้กันฟังเนาะ แล้วก็อยากเท้าความแหน่จักหน่อยว่าความเป็นไปของสายสัมพันธ์สามพี่น้อง จะแน่นแฟ้นต่อไปในอนาคตนะคะ นี่คือสามสาว สาวน้อยเพชรบ้านแพงนั่นเองนะคะ โอเคนะคะ สำหรับท่านใดที่เข้ามานะคะ ก็ขอความกรุณานะคะ กดติดตาม กดไลค์กับแอดเพ็ญนะคะ หากเป็นไปได้ก็แชร์ออกไปนะคะ ถ้าแชร์ออกไปบอกต่อกันกับพิมพ์คำว่าเพชรแสงตะวันภาษาไทยนะคะ ABJ ภาษาอังกฤษนะคะ ซึ่งเป็นตัวย่อของลูกของแอดเพ็ญนี่แหละเนาะ เพชรแสงตะวัน ABJ กดเอาปั๊บโลดเด้อพี่น้องเด้อ ส่วนท้ายคลิปนะคะ แอดเพ็ญก็มีคลิปที่บอสโจฝากช่องให้กับแอดเพ็ญนะคะ เชิญติดตามรับชมรับฟังนะคะ ขอให้ทุกคนทุกท่านเฮงๆ ปังๆ นะคะ ขอบคุณหลายๆ จ้า สวัสดีค่ะ
เพชรแสง
ตะวัน แล้วก็มี ABJ ห้อยท้าย บ่ต้องพิมพ์ ABJ ก็ได้ มันจะขึ้นมาให้เห็นเลย
เป็นช่องนี้วะ
ไหนคะ แม่นแล้วค่ะ แม่น
โอ้ นี่เรามาโจวิ่งเลย
แม่นค่ะ
คนติดตามให้แล้ว
มาจากเพชรสาวน้อยเพชรบ้านแพงทั้งหมดเลยค่ะนี่
คนติดตามให้เลยนะ
ค่ะ
ปิง
ขอบคุณค่ะ
แฟนๆ ติดตามช่องเพชรแสงตะวัน
ค่ะ
ABC
ABJ
โอ้ ABC ครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ กดติดตาม ซับสไครบ์ กระดิ่งปิ๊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 งให้คุณแม่ได้ฮอด 100,000 ซับสไครบ์เร็วๆ